สวัสดีครับผมคุณผู้ชมชาว YouTube ทุกคนครับอยู่ผมดีเจครับเช่นเคยกับการ รีแอ็คชั่น หนังสั้นนะครับซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกของเรามั้งไม่แน่ใจเหมือนกันก็วันนี้ครับมีน้องคนนึงส่งเข้ามาในแชทว่าพี่ครับรีวิวหนังสั้นเรื่องนี้ให้หน่อยหนังมันชื่อว่า Shadowed นะครับผม Short Horror จาก Pony Smasher Channel นะครับก็เป็นช่องของผู้กำกับ Lights Out นะครับซึ่งน้องบอกว่าเขาทำกับเมียในช่วงกักตัวซึ่งผู้กำกับคนนี้เขาก็ทำหนังสั้นกับเมียมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะว่ามีกันอยู่2คนอยู่บ้านไงแล้วตอนที่ทำ Lights Out เนี่ยคือผมก็ได้ดูแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เจมส์วานนะครับได้เห็นผลงาน Lights Out แล้วก็สนใจจึงจับโปรเจกต์ Lights Out เนี่ยไปทำให้เป็นหนังยาวหนังใหญ่แล้วก็ให้ผู้กำกับคนนี้ไปกำกับหนังเรื่อง Lights Out แบบจริงๆซึ่งใครได้ดูแล้วก็น่าจะรู้กันนะครับว่ามันแบบต่อยอดไปได้ไกลขนาดไหนแล้วก็มันพอสมควรเป็นหนังผีที่ดูแล้วโคตรมันอ่ะจริงๆซึ่งหนังสั้นเรื่องนี้ครับมีความยาวแค่2นาที59วิซึ่งแม่งสั้นจริงๆและแน่นอนครับผมระดับผู้สร้าง Lights Out แล้วมีคนส่งมาให้ผมดูขนาดนี้ต้องจัดละฮะต้องจัดสักหน่อยมาเรามาดูเลยละกันนะครับอ๋อจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะดูทุกครั้ง <laughs> โอเจลจะหมดแล้วด้วยต้องล้างมือให้สะอาดนี่ถูให้ทั่วมืออย่างนี้แล้วก็เช็ดให้แห้งถ้าไม่แห้งก็จับเมาส์ได้เลยเพราะว่าจะได้ไปทำความสะอาดเมาส์ต่อมาโอ้ตื่นเต้นว่ะมาครับผม Shadowed เปิดมาเป็นประตูบ้านอยู่ในห้องแล้วก็ถ่ายเมียอีกแล้วนะฮะ ใครที่ได้ดูหนังเจมส์วานหรือว่าหนังเรื่องไหนที่มีผู้กำกับคนนี้ไปร่วมทำเนี่ยก็จะเอาเมียตัวเองไปเล่นด้วยเสมอนะครับอย่างแอนนาเบลภาค2 Creation ใช่ไหมก็เอาเมียไปเล่นตอนจบด้วยอุ้ย Lights Out ครับไฟดับ ผมชอบบรรยากาศชอบการทิ้งแบบ ทิ้งให้เราเห็นหน้าต่างเห็นนู่นเห็นนี่อูเสียงดังว่ะ สะดุ้งแน่ สะดุ้งแน่ ย้ำว่าหนังแนวนี้ทำกันแค่2คนนะฮะ เฮ้ยมีการโชว์เทคนิคเรื่องเงาก่อนเลยครับผม เปิดมา เฮ้ย เป็นของล่องหน หยิบขึ้นมาได้จริง กลัว คือผมกลัวบรรยากาศนะ แล้วก็เล่นกับเสียง <laughs> คือสเต็ปแกจะแบบเจมส์วานมากๆเลยก็เลยไม่แปลกถ้าเจมส์วานจะชอบหรือถูกใจผลงานแก เห็นเงาตัวเอง <laughs> ขอให้มาแค่เงานะ มาแค่เงาก็พอนะ หลายคนไม่เคยเห็นผมตอนนั่งดูคลิปผีหรือหนังผีนะวันนี้จะได้เห็นของแท้ของจริง รีแอคชั่นสดๆมาดูว่าคนที่ไม่กลัวผีอย่างผมอาจจะเป็นยังไง เอ้ยยะ อุ้ยกล้องเอาแล้วครับกล้องเอาแล้วครับ บอกแล้วว่าอย่างลั่น ทำหนังผีเนี่ย sound เป็นเรื่องสำคัญมากเว้ย ไม่ชอบเลยผมไม่ชอบบรรยากาศอย่างนี้นะมันดูแล้วมันแบบ วังเวง หลอนแล้วก็กดดัน คือ แค่2 นาที3 นาทีไม่ต้องมีบทพูดนะครับ มาดูว่าเขาจะพาเราไปได้สุดขนาด ไหน มีความ paranormal activity ในวันที่บ้านไฟดับโว้ เจ๊เค วิ่งเข้ามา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  วิ่งเข้ามา เฮ้ยอ่ะ เท่นะ ดูซิว่าจะมาเป็นตัวไหม วิ่งเข้ามาทิ้งเข้าแบบนี้ ไม่วิ่งครับเลือกเดินฮะ step ของ It Follow ครับผม It Follow ก็จะไม่ชอบวิ่งนะจะชอบเดินเข้ามาหาคนดูอย่างนี้ ดูดิขนาดถ่ายทำกันแค่2 คน โอ้ ตอนจบมันมีบทพูดฮะกำกับโดยเดวิดเอฟแซนเบิร์กนะครับแล้วก็ลอตตาลอสเทนครับผมก็น่าจะช่วยกันทำกับเมียนะผมอยากรู้ว่าบทพูดตอนจบมันพูดว่าอะไรเดี๋ยวผมขอดูอีกรอบนะครับตรงนี้ นี่
Oh fuck.
Oh fuck <laughs> Oh fuck ใช่ไหมใครฟังออกไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเรามาเก็บรายละเอียดตรงท้ายอีกทีเป็นเหมือนรูปครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับฝั่งทางขวามีคนถือขวานเล็กๆอยู่แต่จับสองมืออย่างนี้นะแต่เป็นขวานเล็กๆฝั่งนี้เหมือนมีผู้หญิงมีเด็กแล้วก็ไอ้คนตรงกลางที่เห็นกันเมื่อกี้แล้วก็เงาซึ่งคาดว่าเงาเนี่ยไอ้เงาที่เป็นผู้หญิงตัวใหญ่น่าจะเป็นเงาของเจ๊แกเองแล้วก็เงาของคนที่นั่งอยู่ในเก้าอี้ตอนแรกๆซึ่งให้ตีความเหรอให้ตีความว่ายังไงบ้านหลังนี้คืออะไรตอนแรกเปิดมาครับเราจะเห็นเงาที่เป็นเหมือนถ้วยเหมือนแบบพอไฟดับปั๊บมันเกิดปรากฏการณ์หนึ่งขึ้นมาให้ผู้หญิงคนนี้ได้เห็นอะไรบางอย่างที่ไม่น่าจะสามารถเห็นได้แล้วก็ไม่น่าจะสามารถแตะได้ซึ่งความอันตรายคืออะไรครับหนังปูไว้ตรงนี้ฮะหนังปูไว้ตรงนี้ก็คือว่าขนาดสิ่งที่มองไม่เห็นมึงยังจับได้ใช่ไหมแล้วภาษาอะไรกับไอ้เงาที่แบบถือขวานหรือคนเป็น 5-6 คนแล้วปิดประตูปั้งแล้วผู้หญิงอยู่กับเงานั้นใช่ครับตอนจบโอฟักแน่นอน <laughs> ถ้าให้ตีความก็คือมึงตายแน่นอนนั่นเองในตอนท้ายเพราะว่ามันอยู่กับคุณแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเช็คตรงนี้ก่อนผมอยากเช็คตรงนี้มากเพราะว่าเป็นจุดที่ผมเห็นมันทิ้งไว้ให้ตั้งแต่แรกก็คือหน้าต่างนี่เรามาดูหน้าต่างก่อนครับซึ่ง ตอนนี้ไฟยังไม่ดับอ่ะ จะยังไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็เบลอร์ครับ ไม่มีอะไรที่หน้าต่างครับ เขาทิ้งหน้าต่างไว้ให้เราแบบรู้สึกแบบ กดดันหรือว่ากลัวไปเอง เฮ้ยเดี๋ยวพอมันกลับมาเมื่อกี้ครับ มันมีจังหวะที่กลับไปถ่ายหน้าต่างอีกรอบนึง ผมก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีอะแต่ผมไม่แน่ใจนะ ใครเห็นอะไรคอมเมนต์ได้นะครับ ไม่มีอะไรครับ รู้แค่ว่ามันจะมีฉากหนึ่งตรงนี้ที่ถ่ายให้เราเห็นสวิตช์ไฟนะครับ ซึ่งเหมือนกับจะเป็นการ recap ไปถึง Lights Out ด้วยนะครับ ก็โดยรวมครับสำหรับหนังเรื่องนี้มันไม่มีอะไรมาก แต่ว่าความกดดันแล้วก็ความเจ๋งในเวลาเพียงแค่2นาที59 58 เนี่ย ถือว่าคุณภาพมากแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหนังอันนี้ก็อัปโหลดตอน 2 เมษายนนะครับ ผมก็ใครอยากดูตามไปดูได้ เขามีข้อความเขียนไว้ข้างล่างด้วยนะครับผม
Sort of a companion piece to our short Lights Out. Watch Loud in the Dark.
ก็เขาจะบอกเหมือนประมาณว่านี่เป็นแบบเหมือนแบบงานชิ้นหนึ่งเป็นแบบส่วนหนึ่งที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามันเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับ Lights Out แต่อาจจะไม่ได้ใช้ในหนังหรือว่าเป็นการต่อยอดออกมา หรือเป็นการแบบ spin-off เล็ก ๆ ออกมา ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นภาคต่อของหนังสั้น Lights Out หรือเปล่านะครับเพราะว่านี้ไม่น่าจะเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวกับหนังใหญ่อย่างแน่นอน ก็มีอะไรยังไงใครเข้าใจอะไรคอมเมนต์ผมได้นะ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะไปทางที่ดีหมดเลยนะครับเพราะว่าผมอ่านไม่ค่อยออก ผมอ่านได้แต่ผมแปลไม่ค่อยได้นั่นเองนะฮะก็ยังมีความหมายที่ผมไม่เข้าใจแล้วก็ยังมีคนในคอมเมนต์ไม่เข้าใจเหมือนกันกับผมด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่ก็จะไปสงสัยกันตรงคำว่า watch loud in the dark ซึ่งถ้าแปลตรงตัวมันก็จะเหมือนว่ามองเสียงที่ดังในความมืด ผมแปลตรงตัวไปไหมซึ่งถ้าเอากันตรงตัวก็นั่นแหละ ความมืดที่เสียงดัง นะถ้าให้ลองเดาๆนะ เพราะว่าดูจากหนังสั้นแม่งก็เสียงดังจริง ๆ แล้วมันมาจากความมืดมาจากเงาของไอ้ผีพวกนี้หมดเลยนะครับ มาทั้งแกงมาเป็นแกงนะครับ ก็นั่นแหละใครดูแล้วเลยใครมีความคิดเห็นยังไงรีวิวยังไง อยากจะอธิบายตรงไหนผมเพิ่มเติมคอมเมนต์ได้นะครับ เราจะปรับปรุง <laughs> ในรอบหน้าๆสำหรับการนั่งดูแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่นั่งดูแล้วก็ขอบคุณน้องที่ส่งลิงก์มาให้ด้วยนะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ